อ่ะ กดดู อ่า ต่อแล้วนะ อันนี้คือต่อ ปึ๊บ นะครับ แล้วกด Open นี่ Open กดปึ้ง มันขึ้น Are you sure sure กดปึ๊บ อ้าว ขึ้นตรงนี้ขึ้นมา The server does not respond อีหยังวะ เอ้า เปิดใหม่ สวัสดีครับ พบกับผม Nat Thailand ในสถานที่นี้นะครับ ก็คือในห้องนอน แล้วก็จะมารีวิวตัวนี้ฮะ แอร์ไดกิ้นนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย พูดชื่อแบรนด์อย่างเงี้ย ทุกๆคนคิดว่าผมได้สปอนเซอร์แน่นอนบ่ได้อะไรเลยเด้อนะครับ ไม่ได้ตังค์นะครับ แล้วก็ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกด subscribe ช่อง Nat Thailand ให้หน่อย แล้วก็ถ้ามีคำถามเพิ่มเติม คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้นะ แล้วก็ถ้าอยากจะแชทปรึกษาคุยกันนู่นนี่นั่นนะ ไปที่เพจ Nat Thailand เดี๋ยวเข้าไปแชท inbox กันเนาะ แล้วก็ถ้าอยากจะ skip ไปเร็วๆนะ เดี๋ยวผมจะใส่เป็น intro อยู่ข้างล่างตรงนี้นะ แล้วก็เลือกจิ้มจิ้มจิ้มเอาตรงเนี้ย มันจะง่ายสำหรับที่คนที่รู้แล้วบางส่วนแล้วอยากจะข้ามไปในส่วนที่เป็นเนื้อหาที่สนใจจริงๆนะครับอ่ะ ก่อนหน้านี้ครับ พูดถึงแอร์ก่อนหน้านี้ผมใช้รุ่นเอ่อเบโก้ใช้มาได้สองปีนะครับ ซึ่งเอ่อครั้งแรกนะครับ ผมมีรีวิวหน่อยๆ แล้วไปที่ตรงเรื่องของการติดแอร์นะครับ แอร์ผนังเนาะ ซึ่ง ตอนแรกเนี่ยที่ติดก็คือติดอยู่ตรงเอ่อตรงกระจกตรงนี้อยู่บนนี้นะครับ แล้วก็ท่อแอร์ตรงนี้เห็นไหมฮะเขาเรียกว่าคอยเย็นนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ มันลากยาวมานี้แทนที่มันจะไปข้างหลัง แล้วก็ซื้อกับที่ไหนรู้ไหมซื้อกับโฮมโปรซึ่ง ช่างเนี่ยเป็นช่างข้างนอกจ้างเป็นซัพพลายเออร์แล้วมาติดให้เรา คือบ้านหลังอื่นเนี่ยเขาก็จะติดติดจากข้างนอก อันนี้มองไม่เห็นนะ ติดข้างนอกจะไม่เห็นคอยคอยเย็นตรงเนี้ยที่เป็นสีเทาๆเนี้ยซึ่งมันน่าเกลียดมาก อันเนี้ย เขาติดดีแต่อันนี้ติดเหี้ยก็เลยย้ายมาอยู่ด้านนี้เพื่อไม่ให้เห็นตัวของคอยเย็นตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้แอร์มันลงมาบริเวณที่เอ่อที่เรานอนตรงนี้นะฮะ ก็คือแอร์จะลงลงมาเฉียงเฉียงตัวอย่างนี้ก็ไม่โดนหัวตรงนี้นะครับ ซึ่งเอ่อถ้าระบบของตัวเนี้ยอินไดไดกินเนี่ย นะครับเอ่อมันจะมีแบบไม่ให้โดนตัวด้วย มันมีฟังก์ชันมัน อันนี้รุ่นรุ่นแพงรุ่นเอ่อซีต้านะครับในเว็บไซต์ ซึ่งเป็นตัว สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบสอง ไม่แน่ใจแต่คนขายนะครับเอ่อที่ไม่ใช่ Home Pro ไม่ใช่ Power Buy นะ เป็นของเอ่ออะไรวะ Modern Air ซึ่งเป็น dealer ใหญ่เนาะที่แบบเอ่อรับตัวของ Daikin เนี่ยแล้วมาขายซึ่งบอกไว้ก่อนนะพูดชื่อแบบนี้ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะครับซึ่งเราสามารถไปดู dealer ของ Daikin เนี่ย ในเว็บไซต์ได้นะครับเขาจะมีให้เลือกนะครับมีหลายที่เลยไม่ใช่แค่ Modern Air นะครับแต่ถ้าผมแนะนำเนี่ยจากประสบการณ์นะ อย่าไปซื้อพวก Home Pro อย่าไปซื้อพวก Power Buy เพราะอะไรเขาใช้ซัพพลายเออร์มาติดตั้งให้เราอาจจะเป็นซัพพลายเออร์ที่เป็นพวกอย่างที่ผมบอกเป็นไดเอ่อ เป็น Modern Air ก็ได้มาติดให้เราอันนี้ไม่รู้นะครับอันนี้เดาเอาแต่ว่าไม่ได้เรื่องเลยนะครับแล้วก็ตัวของแบรนด์ยี่ห้อก็เลือกแบรนด์ที่มันแบบดีๆหน่อยก็ได้เพราะว่าแอร์เราใช้ยาวๆเนาะเสียไปเลยทีเดียวนะครับก็เสียแพงๆอันนี้รุ่นท็อปท็อปเรียกว่าท็อปเพราะอะไรมีระบบ ฟอกอากาศให้ด้วยตัว Daikin ตัวนี้นะครับแล้วก็มีเอ่อต่อ Wi-Fi ได้นะครับสามารถสั่งงานจากข้างนอกเดี๋ยวมารีวิวกันการสั่งงานจากข้างนอกแล้วก็ในเนื้อหานี้นะครับไม่ได้พูดถึงว่าระบบการเชื่อมต่อนู่นนี่นั่นนะครับ วิธีการไม่ได้พูดนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เขามีลิงก์ของ Daikin เนี่ยที่สอนเอาไว้ว่าเอ้ย step หนึ่ง step สอง step สามเนี่ยยังไงนะครับซึ่งคู่มือที่ได้มากับตัวแอร์ตัวเนี้ยอย่าไปสนใจหาเหวเลยนะให้ดูคลิปวิดีโอเพราะคู่มือแม่ง คืออธิบายเขียนเข้าใจยากแล้วก็ข้อมูลก็ขาดตกบกพร่องอ่ะกลับมาเรื่องเอ่อตัวตัวการเลือกแอร์เนาะก็คือเลือกแอร์เนี่ยก็เลือกยี่ห้อหน่อย Carrier ก็ได้ Mitsu ก็ได้หรืออย่างที่ผมใช้ก็คือตัว Daikin เนาะเอ่อถ้าอย่างเบโก้แบบยี่ห้อเนี่ยช่างแต่ละคนบ่นไม่รู้จักเลยนู่นนี่นั่นผมใช้สองปีอดทนแบบกว่าจะเย็นประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเบโก้แม่งไม่ได้เรื่องเลยนะครับเอ่อถ้าซื้อผ่าน Power Buy แล้วกันนะ Power Buy หรือ Home Pro สิ่งหนึ่งที่เจอปัญหาคือผมเปลี่ยนแอร์ใช่ไหมผมต้องเอาแอร์เก่าทิ้งแล้วเอาแกแอร์แอร์ใหม่มาติดตั้งนะครับ พวกเนี้ย เขาไม่รับถอนพวกนี้นะแล้วไม่รับ turn นะจำไว้ไม่รับ turn นะครับณวันนี้ไม่รับ turn นะครับซึ่ง ถ้าจะ turn จะต้อง turn กับ คนที่มาติดตั้งแอร์อันนี้แล้วแต่ดวงด้วยว่าเขาจะรับ turn เท่าไหร่นะครับซึ่งถ้าเป็นของ dealer อย่าง Modern Air อันนี้พูดชื่อแล้วกันไม่ไร เขารับ turn ของ Daikin นะถ้าของมิซู ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ สี่พัน ยี่ห้อไหนก็ได้เก่าใหม่ สี่พัน จัดไปอันนี้แนะนำนะอันนี้แนะนำไม่ได้ไม่ได้ค่าตัวใดทั้งสิ้นแล้วก็อันนึงเดือนนี้นะเดือนมกรานะเอ่อซื้อแอร์กับ Daikin นะแล้วลงทะเบียนนะครับเอ่อ Daikin โปปังตังเป่าตุงโอ้ชื่อโอ้อะไรก็ไม่รู้นะครับรับเงินคืน สองพัน บาทราคาของซิต้าตัวใหม่ล่าสุดนะครับเอ่อฟอกอากาศได้เนี่ยเอ่ออยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน มั้งประมาณเนี้ยเกือบ สามหมื่น ผมได้ลดไป สี่พัน ก็ลดไปลดมาก็เหลือ สองหมื่ ห้าพันเก้าร้อย ผ่อนได้ด้วยนะ เรามาดูวิธีการใช้รีโมทแบบ รีโมทในมือถือดีกว่าเนาะ เพราะว่ารีโมททั่วไปเนี่ยผมว่าเอ่อทุกๆคนเนี่ย แค่เปิดเปิดปิดปิดเนี่ยแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ อ่ะ นี่ตัวนี้จะพูดถึงเครื่องกรองอากาศด้วย ถือว่าแบบเฮ้ยมันดีมากๆ เย็นสุดยอดแล้วก็อากาศบริสุทธิ์นะครับ อ่ะลองดู อย่างที่ผมบอกนะ ตัวนี้ผม set up ไว้หมดแล้ว แล้วก็มีไฟตรงนี้นะครับ เป็นไฟเหลืองนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าในวิดีโอมันกระพริบป่ะนะ อ่ะ ถ้าไม่กระพริบนี่คือเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้ามันกระพริบกระพริบอยู่เนี่ยคุณต้องไปดู วิดีโอสอนของ Daikin เนี่ยเดี๋ยวแปะลิงก์มาให้นะครับ เขาจะมีสอนวิธีการติดตั้ง แต่ว่าอย่าไปดูคู่มือนะ คู่มือมันห่วยแตกนะครับ นี่ตัวแอปพลิเคชันนะครับ เปิดไว้แล้ว มันคือตัวนี้แอป <laughs> กดเข้าไปนะครับ อันนี้ มันจะมีข้างบนมาให้เห็นไหม ข้างบนมาให้ก็คือเอ่อตัวของ Daikin ติดตั้งเรียบร้อย ผมก็เปิดตัวนี้ปุ๊บ ดูสิ มันทำงานไหม นี่มาแล้ว ปุ่มสีเขียวขึ้นมาแล้ว ต่อ Wi-Fi ครับ อันนี้ต่อ Wi-Fi เราสามารถนะครับ สามารถควบคุม ควบคุมแอร์ตัวนี้นะครับ จากตรงนี้ได้ครับ นี่ นะครับ เราสามารถกดบวกกดลบ อุณหภูมินู่นนี่นั่น ความเย็นฟังก์ชันพัดลมเนี่ยได้หมดนะครับ จากตรงนี้ถือว่าสะดวกดีนะครับ ทีนี้ตัวของ Daikin รุ่นนี้รุ่นท็อปนะ เขาโฆษณาว่าสามารถเปิดปิดแอร์จากทุกที่นะครับ ผมจะลองปิดก่อนนะ ปิดตัวของ แอร์กดปิดปุ๊บนะครับ อันนี้ปิดจากตัวมือถือ อ่า นี่คือปิดนะ ฟังก์ชันจะสังเกตว่าสีเขียวหายไปแล้วนะครับ ทีนี้ เปิดปิดจากทุกที่เนี่ย มันจะต้องไปที่ ตัวนี้ก่อน ปิด Wi-Fi จะได้รู้ว่ามันเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้หรือไม่ได้เนาะ อ่า ทีนี้มันขึ้นเครื่องหมายตกใจอย่างนี้เนาะ ผมลองไอ้ปุ่มๆด้านบนนะครับอุ้ยแอปพลิเคชันก็ใช้ยาก ไอ้ปุ่มๆที่มันซ่อนอยู่ข้างบนเนี่ย คือพัฒนาหน่อยเถิดนะครับ อ่ะ เลือก log in not at home กดตรงนี้ครับ ผมได้ทำการ set up นะครับ ตรงนี้ลองไปดูคู่มือของ Daikin เหมือนเดิม คู่มือวิดีโอเขานะครับ ผมไม่รีวิวนะกันเนาะ ล็อกอินเข้าไปนะครับ ดูนะ อันนี้คือ ตัวของ Daikin มันปิดหมดแล้วนะ นี่ แล้วก็ อันนี้ connect เข้าสู่ระบบแล้วนะ ดูนะ อ่ะ ลองดูนะ เปิด เดี๋ยวนะ ปึ้ง มันขึ้นว่า are you sure เปิดนะครับ เปิดปุ๊บ เปิดไหม นี่สั่งงานผ่านอินเทอร์เน็ตนะ ไม่เปิดเด้ นิ่งเลย นิ่งเลย นิ่งมาก นิ่งมาก แต่ตรงนี้ โอ้โอ้ช้านิดนึงช้านิดนึงมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเออมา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  ต้องรอสักสักนิดนึงอ่ะเออมานะ มาแล้วแล้วสัญญาณฟอกแอร์อยู่ไหนอยู่นี้ เห็นไหมการกดฟอกแอร์เนี่ยถ้ากดจากตัวของ เอ่อมือถือเนี่ยมันไม่ไม่มีฟังก์ชันนี้นะถ้าเราจะปิดฟอกแอร์นะปิดฟอกแอร์ เราต้อง ปิดจากรีโมทเท่านั้นนะครับ เนี่ยก็กดรีโมทแล้วก็ steamer ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ฟอกแอร์ฟอกอากาศตัว steamer เนี่ยเขาโฆษณานะว่ามันเป็นแบบยิงแบบ กระแสไฟฟ้าโมเลกุลนู่นนี่นั่นจับละอองในอากาศอันนี้ผมไม่แน่ใจนะปิด อ่ะอันนี้คือปิดฟอกแอร์ อ้าว ปิดทั้งระบบเลยเหรอ อุ้ย อ้าวนิ่ง เฮ้ย อีหยังวะ อ้าว มันคือปิดหมดเลยเหรอ ปะทะปะทะโธ่ อ่าอ่าผมลองอีกทีนึง เปิด โอ้ถ้าปิดฟอกแอร์มันคือปิดแอร์เลย อันนี้ก็เพิ่งรู้เนี่ย เออว่ะ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับทีนี้ นะครับ เดี๋ยวผมลองปิดก่อน ปิดปิดอันนี้นะ แล้วเมื่อกี้ผมเปิดแอปพลิเคชันไว้นะครับอืมปิดไปก่อน ผมจะลองเอ่อเปิดอีกรอบนะผ่านมือถือนะ คอยดูนะ ไปที่โหปุ่มมันก็กดยากดูดิดูดิ โอ้โห คือมือถือเรามันใหญ่อะคิดดูแล้วพวก iPhone อะโหกว่าจะไปกดเอื้อมข้างบนอะ อ่ะกดดู อ่าต่อแล้วนะ อันนี้คือต่อ ปึ๊บนะครับแล้วกด Open นี่ Open กดปึ้ง มันขึ้น Are you sure sure กดปึ๊บ อ้าว ขึ้นตรงนี้ขึ้นมา The server does not respond อีหยังวะ เอ้าเปิดใหม่ ดูดิขึ้นไหม อีหยังวะนิ่งเลยอันนี้เมื่อกี้เหมือนเหมือนเมื่อกี้เลยนะ นิ่ง นิ่ง นิ่งให้เวลาให้เวลา เรายังให้โอกาสเราให้โอกาส เอ้า เอ้าเอ้าเอ้า อีหยังวะเนี่ย นี่ก็เปิดนี่ อ๋อ มันใช้งานไม่ได้จริงนะครับมันคือรีโมทที่แบบสั่งงาน จากที่ไหนก็ได้แบบทิปนะครับก็คือแบบมันใช้งานไม่ได้เออมันมันใช้งานได้แค่เป็นบางครั้งเท่านั้นเองนะครับก็ นี่คือปัญหาอย่างหนึ่งนะครับซึ่งไม่เป็นไรเราอยู่บ้านเราก็ใช้ Wi-Fi เอาแล้วกันเนาะ